สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ V88 ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดี พี่ๆน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะ แพรวก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้แพรวด้วยนะคะ ที่ช่องทาง YouTube นะจ๊ะชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะจ๊ะชื่อเพจว่ารถกระบะมือสอง V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ประจำอยู่ที่สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แพรวเป็นฝ่ายขายอยู่ที่สาขานี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะพามารีวิวนะคะเป็น d-max นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Super Platinum นะจ๊ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ หรือกำลังมองหารถ ผ่อนน้อยนะคะ ใช้เงินดาวน์น้อยนะคะ แพรวก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถปี 2011 นะจ๊ะแล้วก็เป็นรถบ้านด้วยนะคะ ที่สำคัญ ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆนะจ๊ะ หากใครที่ชอบนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาหาแพรวได้นะคะที่ 39PRAW นะจ๊ะ แพรวยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการออกรถนะคะ ภายในคันนี้นะคะ แถมเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ หากวัยรุ่นท่านใดที่ชอบเป็นรุ่นนี้นะคะ เราก็มีติดเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ เพราะๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ ตัวนี้ภายในอย่างที่บอกนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะจ๊ะ หากท่านใดที่ชอบนะคะ แพรวก็ แนะนำนะคะ เป็นคันนี้นะคะ ถือว่าได้ไปนี่คือคุ้มมากๆเลยนะคะ หรือหากว่าท่านใดนะคะที่ไม่อยากได้เครื่องเสียงนะคะ เราก็สามารถถอดออกให้ได้นะจ๊ะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 นะคะ แล้วก็ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 ต้นๆด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ เกษตรกรนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ก็ออกรถที่ V88 ได้นะคะ เราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะจ๊ะ อย่างที่บอกนะคะสำหรับ Super Platinum รุ่นนี้นะคะ จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ หากพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ แพรวก็แนะนำที่ V88 SK นะคะ กระบะเกรด A เลยนะคะ เพราะว่ารถที่ V88 ของเรานะคะ มีให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะคะ หรือรถตู้เย็นนะคะ รถตู้แห้งนะคะ 4 ประตู รถมีแคปนะคะ แล้วก็มีให้พี่ๆได้เลือกกันมากมายเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ